คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณแบงค์มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องรักที่ไม่ดีเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องนี้คุณแบงค์ได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ที่รู้จักกัน เกี่ยวกับเพื่อนในกลุ่มที่มีอาการฝันประหลาดครับ พอมาเล่าให้ฟังก็ไม่มีใครเชื่อจนสุดท้ายนั้นฝันได้กลายเป็นจริง เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับ หน้าที่ลูกในทุกๆปี มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ห้ากับสายของคุณแบงค์อาสากันเลยครับ สวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับพี่แจ๊คคร
ตอนเรียันเคยโดนเพื่อนแกล้งไหม
บ โอ้โหหนึ่งในตองอูเหมือนกันครับ
หรือว่าไปแกล้งเพื่อนเขา
โดนแกล้งเนี่ยแหละครับ <chuckles>
เออแสดงว่าเราจ่อยอะดิ
ใช่ใช่ครับตอนเรียนผมโดนแกล้งจน
ใช่ไหม อ่า
เข้าโรงพยาบาลก็มีครับ
โอ้โหนั่นก็หนักไป
<chuckles> ใช่ครับ
เออแต่บางคนเนี่ยยอมโดนแกล้งยอมโดนบูลลี่ในสมัยเรียนนะเพื่อที่จะไปเข้ากลุ่มกับเพื่อนได้
ใช่ครับ
เออคือยอมให้แกล้งอาจจะได้แบบไปไหนมาไหนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อ เพื่อที่เราจะได้มีเพื่อน
ถูกเออแต่มันแบบ
ใช่ครับ
อ่ะมันเป็นวิถีทางที่มันมัน น่าสงสารอะ
ใช่ครับ
เออนะครับมามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันคุณแบงค์ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุ่นพี่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเรื่องนี้
คือเรื่องเนี้ยครับคือเมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปเอ่องานงานหนึ่ง
ครับ
กับรุ่นพี่ผม แล้วทีเนี้ยครับขากลับอ่ะเขาตอนไปเนี่ยคือเราเราแยกรถกันไปแต่ว่าผมขับตามพี่ๆเขาไปแต่ในระหว่างขากลับอ่ะเขาเดินมาบอกผมครับบอกว่าแบงค์เดี๋ยวแบงค์กลับไปก่อนเลย
ครับ ครับ
พี่ไปคนละเส้นทางกับแบงค์ว่ะพี่ขอโทษที
อืม
ผมก็บอกเอ้าพี่จะไปไหนเออพอดีพี่จะไปเยี่ยมพ่อแม่เพื่อนซะหน่อย
ครับ
ผมก็เออพวกพี่เขานี่ดีเนาะแบบว่าพ่อแม่เพื่อนไม่สบายก็ยังไปเยี่ยมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าพวกพี่เขาเออขอโทษทีนะครับแจ็คพอดีผมลงมาข้างล่างตึกแล้วมันจะมีรถผ่านครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสบายไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทีครับ ผมก็คิดในใจว่าเออพวกพี่เขานี่ดีนะพ่อแม่เพื่อนไม่สบายก็แบบว่าไปกันยกกลุ่มเลยอะครับไม่ใช่ไปแค่คนเดียวคือเขาไปกันแบบว่าเป็นสิบเลยอะครับ
อืม อืม ครับ
พอหลังจากผ่านพ้นวันนั้นไปครับผมก็ได้มีการมาถามเขาครับ พี่ออฟเออสรุปวันนั้นแม่เพื่อนพี่เป็นอะไรพ่อแม่เพื่อนแม่เพื่อนพี่อ่ะเป็นอะไรเขาไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเขามีปัญหาอะไรไหมถ้าต้องการรถโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยผมพอช่วยได้พี่ติดต่อผมมาเลยนะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเปล่าแบงค์เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วช่วงสงกรานต์แบงก์ก็ควรระวังตัวของแบงก์เอาไว้ด้วย
ครับ
เขาก็เตือนสติผมมา
ครับ
แล้วเขาก็ได้เล่าย้อนกลับไปเป็นสิบปีสมัยที่เขายังเด็กครับ
อืม
พี่คนเนี้ยครับชื่อพี่ออฟ
ครับ
เขามีเพื่อนที่เขาสนิทกันเนี่ยที่เรียนมาตั้งแต่อนุบาลเลยครับ
อืม
ชื่อว่าพี่โจ
ครับ
คือตัวพี่โจเนี่ยครับจะเป็นเด็กที่พี่แจ็คพูดถึงเลยครับ
อืม
โดนบูลลี่
อืม
โดนแกล้ง
อืม
แต่ตัวพี่ออฟเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่นิ่งๆใครจะยุ่งก็ยุ่งใครไม่อยากยุ่งก็แล้วแต่ไม่สนใจอะไรใคร
ครับ ครับ
แต่ตัวพี่ออฟเนี่ยอยากมีเพื่อนเล่นนะครับก็ต้องโดนแกล้งโดนบูลลี่
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งอะครับพี่ออฟเนี่ยเขาบ้านใกล้เรือนเคียงกับ
ครับ
พี่โจ
ครับ
พี่ออฟก็เลยบอกว่าโจถ้าเรายอมโดนแกล้งก็จะต้องโดนแกล้งไปตลอดชีวิต
อืม
แต่ถ้าเราขึ้นมาแกล้งก็จะไม่มีใครแกล้งเรานะ
อือฮึ อือ อือ
หลังจากนั้นพี่โจก็เหมือนคอยฟังพี่ออฟอะครับก็ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งแกล้งคนอื่นมั่งจากเป็นผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้ทำ
อืม
จนทีเนี้ยครับเริ่มแข็งแกร่ง <coughs> เริ่มมีพรรคมีพวก
ครับ
จนเขาก็เรียนม.ต้นม.ปลายมาด้วยกันครับ
ครับ
ชีวิตก็ผ่านไปพวกพี่ๆเขาก็จากมีเพื่อนคนนึงก็เป็นสองเป็นสามจนเป็นสิบ
อืม อืม
แล้วแต่ละคนก็จะเป็นเพื่อนที่รักกันแน่นมากครับพี่แจ๊ค
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าครอบครัวคนนี้ไม่สบายโอเคทุกคนจะไปเยี่ยม
อา
ครอบครัวคนนี้มีปัญหาทุกคนจะช่วยเหลือเป็นอย่างนี้ครับ
อา อา
จนเขาเริ่มมาเรียนมหาลัยแต่ตั้งแต่เรียนมหาลัยเนี่ยคือแม่ของพี่โจ้เนี่ยเขาเคยขอไว้ครับว่าโจ้ถ้าโจ้เข้ามหาลัยแล้วอ่ะแม่ขอได้ไหม
ครับ
แม่ไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหนแต่แม่ขอให้โจ้เลิกเกเร
อืม อืม
ถือว่าแม่ขอเออแล้วเรื่องอื่นแม่จะไม่ยุ่งเลย
ครับ
ขอแค่โจ้เลิกเกเรก็พอจะเรียนไม่เรียนแล้วแต่แม่ไม่สนใจ
อืม
ขอเลยเรื่องมีปัญหาตีรันฟันแทงชกต่อยขอ
ครับ
พี่โจเขาก็รับปากครับหลังจากนั้นเขาก็ทำตัวดีมาตลอดในขณะที่ทุกคนนะครับบางทีอาจจะไปมีเรื่องบางทีอาจจะมีปัญหานู่นนี่
อืม
พี่โจก็จะไม่ไป
ครับ
จนเพื่อนในกลุ่มเขาก็แซวครับอุ้ยโจมึงปอดโอ้มึงอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พี่โจเขาก็ไม่สนใจเขาถือว่าเขาเชื่อแม่
อืม
จนผ่านมาเรื่อยๆครับ
อืม
วันหนึ่งพี่โจ้เขาก็ฝัน
ครับ
เขาฝันว่าเขาเนี่ยไปอยู่สถานที่สถานที่หนึ่ง
อืม
ซึ่งเขาไม่รู้จัก
อืม
พอเขาฝันเนี่ยครับ ครั้งแรกเขาก็ไป แล้วก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งเข้ามาหาเขา
ครับ
อันนี้คือครั้งแรก
ครับ
แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมา เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอครั้งที่สองครับ ที่เขาฝันก็คือเขาฝันว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นอะวิ่งเข้ามา
อืม
พร้อมกับอาวุธในมือ
ครับ
แต่ว่าตัวเขาอะครับไม่ไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่
อืม
ถือว่ามันเป็นแค่ความฝันเราอาจจะคิดมากอะไรเงี้ย
ครับ อา
ครั้งที่สามเนี่ยเขามันเริ่มหนักครับ
อา
เขาฝันว่าทุกคนเนี่ยเริ่มมาลายล้อมเขา
ฝันเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติม
เอามีดชี้หน้า ใช่ครับทุกอย่างมันจะเพิ่มเติมมาทีละหน่อยทีละหน่อยอะครับ
เออ เออ เออ
เขาก็เริ่มไปเล่าให้พี่ออฟฟัง
ครับ
ตัวพี่ออฟเนี่ยเขาก็แบบเออโจ้มึงคิดมากมึงติดหนังเรื่องอะไรหรือเปล่า
อืม
<clears throat> มึงคิดเรื่องอะไรเดิมๆหรือเปล่ามันเลยทำให้มึงฝันแบบนี้
ครับ
ตัวพี่ออฟเขาก็เออคงจะเป็นอย่างที่เออตัวพี่โจเขาก็คงจะเป็นอย่างที่พี่ออฟบอกครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเขาเริ่มฝันหนักขึ้นครับ
อืม
แล้วฝันอ่ะมันจะไปจบตรงที่เขาโดนลุมแทง
อืม ครับ
เขาฝันอย่างเงี้ยครับสามสี่เดือนนะครับพี่แจ็ค
ฮะ ฝันอย่างงี้ทุกคืนเหรอ?
เกือบทุกคืนครับ
สามสี่ เดือนเลยเหรอ?
ใช่ครับซึ่งเขาเคยปรึกษาพ่อแม่แต่ตัวพ่อเขาอะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
เออ อืม
พ่อเขาเนี่ยคือเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างนี้อย่าอย่ามาพูดให้ฟังเลยแอนตี้เลยไม่ไม่เชื่อ
อืม อืม
ตัวแม่ก็ได้แค่ปลอบอะครับเพราะว่าถ้าไปโอ๋ลูกในทางนี้ตัวพ่อก็จะว่าแม่
อืม
ทางบ้านเขาเนี่ยคือเป็นคนไม่เชื่อเลย
ครับ
แล้วทางเพื่อนที่เขาเอาไปเล่าในกลุ่มอะครับพวกเพื่อนเขาก็จะแบบหุ้ยมึงคิดมากมึงมึงปอดแหกแล้วมึงก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม ครับ
เออตั้งแต่มึงเป็นเด็กดีของแม่มึงก็เนี่ยทำให้มึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับมีแค่ตัวพี่ออฟที่บอกว่าเออเราลองไปทำบุญกันไหมเพื่อน
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆทุกคนก็ถึงวันรวมตัวก็ได้ไปทำบุญกัน
อืม
ไปทำบุญเก้าวัด
อืม
ในแต่ละที่ปึ๊บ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 ก็ทำบุญกลับมาครับหลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไป
ครับ
มันถึงช่วงสงกรานต์ครับพี่แจ็ค
ครับ
ก่อนหน้าวันสงกรานต์หนึ่งวัน ตัวพี่โจ้เนี่ยครับ บอกพี่ออฟว่า เอ้ยออฟ วันนี้กูไม่อยู่นะ
อืม
เดี๋ยวกูไปหาเพื่อนกลุ่มนู้น เดี๋ยวกูไปหาพี่กลุ่มนี้ เออ แล้วเดี๋ยวกูค่อยกลับมากินกับมึง
ครับ
มึงรอกูก่อน ด้วยความที่ว่าเขาเพื่อนเยอะครับ เขาก็ไปกินกับกลุ่มนู้นที กับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ที
ครับ
หลังจากกินเสร็จก็มีการกอดอำลาครับ เออ โชคดีนะ ปีใหม่แล้ว เออ
อืม
ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ไว้เจอกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอวันสงกรานต์ทุกคนก็ได้ไปเล่นน้ำด้วยกันครับพี่แจ๊ค
อืม
ปรากฏว่า พี่ออฟสะกิดพี่ เออ พี่โจสะกิดพี่ออฟครับ
ครับ
ออฟ ทำไมภาพมันคุ้นวะ
อา
เราเคยมากันปะเนี่ยที่เนี่ย
อา
พี่ออฟบอกเราเคยมาที่ไหนเพื่อน นี่เราเพิ่งมาครั้งแรกเออ
ครับ
คิดมาก พี่โจก็บอกอีกครับ ออฟ มันเหมือนภาพที่กูเคยฝันเลยนะเพื่อน
อืม
แต่ทีนี้ไม่มีใครเชื่อครับ ทุกคนก็ เออ เรามาสนุกกันดีกว่า เรามาเล่นน้ำอะครับ
ครับ
ต้องการความสนุก ปรากฏว่าไม่นานครับ
อืม
มันมีกลุ่มวัยรุ่นอะตีกันอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงอะครับ ที่ชื่อพี่อาร์มเนี่ย เขาเป็นตัวแบบอยากรู้อยากเห็นนะครับ เขาก็วิ่งแจมเข้าไปดู
อืม
ในจังหวะที่เขาวิ่งแจมเข้าไปดูเนี่ย แป๊บเดียวเขาวิ่งกูถอยหนีออกมา
ครับ
ตัวพี่ออฟพยายามจะลากพี่โจ้ แต่เหมือนพี่โจ้เขาเห็นภาพแล้วเขาตกใจครับ
อืม ๆ
ปรากฏว่าในวันนั้นพี่โจ้เขาโดนลุมแทงเสียชีวิต
ครับ
คือเขาเสียณที่ที่นั้นเลย
อา
ทีนี้ทุกคนก็เกิดความเศร้ากันก็มีจัดงานทรงงานศพอะไรกันนะครับ
อา อา อา
แล้วทุกคนก็เอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันครับ
ๆครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆก็ได้มีการมานั่งประติดประต่อกัน
อืม อืม
ทั้งเรื่องที่พี่โจฝัน
ครับ
ทั้งเรื่องที่ไปทำบุญ
ครับ
ทั้งเรื่องที่ไปต่างๆนานาครับ
อืม
ปรากฏว่าที่เขาไปทำบุญเก้าวัดอะครับพี่แจ๊ค
อืม
มีอยู่สามวัด ที่บอกพี่โจว่า ให้ทำบุญเยอะๆนะ
ครับ
เก็บเอาไว้ใช้ในภาคภาคหน้า
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
สามที่
อืม
แต่ตอนนั้นอ่ะ ทุกคนเขาไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับพระท่านพูดลอยๆ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งอะครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ท่านพูดมาว่า ทำบุญเอาไว้เยอะๆนะ
ครับ
เอาไว้เก็บไว้ใช้ภายภาคหน้า
อา
รีบทำรีบดี แล้วชีวิตจะดี
อืม
ท่านพูดอย่างเงี้ยครับ มีอยู่สามวัดที่พี่ออฟเล่าให้ผมฟัง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ย้อนกลับไปที่ เอ่อ ตัวพ่อเขา
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ตัวพ่อของพี่ออฟอะครับ เขาเชื่อทุกสิ่ง
อ้าว
ที่ลูกเขาเล่า
อ้าว
จริงๆพ่อขอโทษครับ พ่อพี่โจ้
อ้อ
เขาเชื่อทุกสิ่งที่ลูกเขาเล่า
อา
เพราะว่า หนึ่งในเก้าวัดอะครับ พ่อเขาเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วพระอาจารย์เนี่ยท่านเคยทักพ่อมาก่อนแล้วว่า
อืม
ลูกของโยมเนี่ย จะเสียตอนอายุประมาณเท่านี้นะ
อ๋อโดนทักมาแล้ว
ใช่ครับ
เออเออ
ต้องต้องรับชะตากรรมให้ได้
อ่า
แล้วทีเนี้ยพวกพี่เขาก็หลังจัดงานศพจัดร้อยวันอะไรเสร็จอะครับ พี่ออฟเขาก็มาเข้าฝัน เออพี่โจเขาก็มาเข้าฝันพี่ออฟ
อืมอืมเอาตั้งชื่อดีๆนะ <laughs> อ่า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 ครับ
<laughs> โจครับ พี่โจก็มาเข้าฝันพี่ออฟ
อ่าอ่า
แล้วก็ ขอให้พี่ออฟอะครับช่วยดูแลพ่อกับแม่ในวันสำคัญของทุกๆปีให้หน่อย
อ่าอ่า
เนี่ยแหละครับมันเลยเป็นเหตุผลที่พวกพี่ๆเขาเนี่ยจะไปดูแลพ่อกับแม่ทุกๆครั้ง
อืม อืม
ทุกๆโอกาสที่ได้อยู่รวมตัวกันหรือแม้วันสำคัญวันปีใหม่วันสงกรานต์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า
เรื่องประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
อืม คือเรื่องของ ผมว่าชะตาชีวิตแต่ละคนน่ะมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะ
ครับ
เข้าใจได้นะเพราะว่าเราก็เคยฟังกันมาหลายเรื่องบางคนก็พยายามดิ้นรนขวนขวายในการที่จะแก้ไขว่าเฮ้ยมีคนทักว่าเดี๋ยวจะเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ต้องทำอะไรอ่ะส่วนมากก็จะไปทำบุญไปบวชไป ใดๆก็แล้วแต่ที่มันก่อให้เกิดผลบุญ แต่ผลสุดท้ายแต่ละคนก็จะหนีชะตาชีวิตตัวเองไม่พ้น
ใช่ครับ
เพราะแต่ละคนถูกกำหนดเอาไว้แล้วสมมุติว่าเรื่องเนี้ยที่ตัวของคุณโจ้เนี่ยเขาฝัน
ครับ
ฝันอย่างเงี้ยแทบจะทุกคืนฝันเหมือนเดิมแทบจะทุกคืนเป็นเวลาติดต่อกันนานๆและเอามาเล่าให้พ่อแม่ฟังโอเคสมมุติว่าพ่อแม่รับฟังพ่อแม่เชื่อสิ่งหนึ่งที่จะทำได้คืออย่างน้อยก็ให้ความสบายใจ ก็พาไปทำบุญ
ครับ
ถูกไหมแต่มันแก้ไขอะไรไม่ได้ไง
ใช่ครับคือ
เพราะมันคือฝันน่ะ
ตัวพ่อเขาอะ
เออ
ตัวพ่อเขาเอะใจตั้งแต่ที่ตัวพี่โจอะครับได้มาเล่าให้พ่อฟังบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นว่าฝันเรื่องเรื่องเดิมๆซ้ำๆบ่อยขึ้นนะครับ
อ่า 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 อ่าอ่า
ตัวพ่อเขาก็เลยนึกถึงคำที่พระอาจารย์ของพ่อท่านบอก
อ่า
ท่านก็เลยทำใจเอาไว้ตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วครับ
อ่าอ่า
ท่านก็เลยแบบ พยายามปัดแบบว่าเอ้ยไร้สาระอย่ามายุ่งไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะไม่อยากฟังอะไรเงี้ยครับ
อืมทำใจก็เข้าใจได้แต่อย่างน้อยก็ผมว่าทำให้ลูกสบายใจและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการ แนะนำพูดคุยว่าเอ้ย เราก็อย่าไปประมาท อ่าอย่าไปประมาทจะได้ใช้ชีวิตในความไม่ประมาทไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันจะต้องไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราก็ต้อง
ครับ
ก็ต้องคุยกันในในครอบครัวเนาะเรื่องพวกเนี้ย
ใช่ครับ
บางทีมันไม่มีที่ปรึกษาที่ระบายที่พูดคุยที่รับฟัง มันก็ทำให้มันห่อเหี่ยวเหมือนกันนะสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะผมว่านะ
ครับ
คุยเรื่องนี้ให้ใครฟังก็ไม่เชื่ออันนี้ก็ไม่ฟังอันนี้ก็ ก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครอ่ะถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เออนะครับแต่ทั้งหมดเลยมันก็เป็นเรื่องของชะตาชีวิตของแต่ละคน
ใช่ครับ
ที่มี ชะตาชีวิตเป็นของตัวเอง ถูกกำหนดเอาไว้แล้วอ่ะถูกไหมคนเรามันหนีความตายไม่พ้นหรอกอยู่ที่ว่ามันจะช้าจะเร็วเท่านั้นเอง
ใช่ครับพี่แจ็ค ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคได้ครับคุณแบงค์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณแบงค์นะเดี๋ยวเล่าเสร็จแล้วรีบขึ้นบ้านนะยุงกัด
ใช่ครับ <chuckles> ถ้าเล่า เอ่อ ถ้าเล่าผิดพลาดยังไงผมขอโทษด้วยครับพี่แจ็ค
อืม
พอดีว่าเรื่องนี้ผมฟังมาจาก
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อ พี่ออฟ
อืม
เพียงแค่ครั้งเดียว
อืมอืม
แล้วก็พอดีว่าช่วงนี้ผมยุ่งๆเนี่ยครับ วันนี้ผมก็เพิ่งไปงาน
อืม ครับ
ประกวดสักที่นนท์มาพี่ เพิ่งกลับมาถึงเลย
อื ม ประกวดอะไรนะ
งานประกวดลายสักครับที่นนท์
อ๋อประกวดลายสักอ๋อโอเคโอเคเออ
ใช่ พอดีผมไปเสพความรู้ไปเอาความรู้มาครับ
อืม อืมอันนี้นั่งอยู่กันกี่คนเนี่ย
เออตอนนี้ผมอยู่คนเดียวครับ ผมแยกกลับมาแล้วครับ
อ๋อแล้วระหว่างที่คุยกันคือมีคนเดินผ่านใช่ไหมเสียงผู้หญิง
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเค นึกว่าเอาแล้วนึกว่าเอาแล้วคุณแบงค์เอาแล้ว
พอดี <chuckles> ผมไม่อยากคุยข้างบนตึกครับ
อ่า
กลัวรบกวนห้องข้างๆเขาครับ
อ่าไม่เป็นไรโอเคคุณแบงค์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณแบงค์นะ
ใช่ครับ
อ่าใครอยากจะส่งจะสักอะไรก็ไปติดต่อคุณแบงค์ได้
ได้ครับ
อ่าที่เพจ Facebook
ก็ทักที่ Facebook เลยครับ Power Bank ลาดดำเนินครับ
อืม Power Bank ราชดำเนินนะ
ใช่ครับ
โอเคคุณแบงค์ขอบคุณมากๆคุณแบงค์ที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ